เอิ้นมันกินได้ไหมเอิ้นเท่าใดเอิ้นไก่ สบายดีพี่น้องเอ้ยย้ายไปลูก เฮ้ยอีก พี่ทั้งพี่ พอบัดนี้เอานี่นี่นี่พอแล้วพอแล้วลูกพี่พี่พี่พอตัวนะพอไว้ไว้มันลายพอแล้วพอ เฮ้ยไก่น้อยบ่ใหญ่เฮ้ยเสียหัวมา พี่พี่หุกไก่น้อย นี่แถวนี้อีกแถวนี้แถวนี้ บายดียามแรงเด้อเสียงรถอีหยัง พอบัดนี้เอามาบัดนี้ลูกเอามาให้แม่ไว้ พอแล้ว
ถูกไปทางนี้
ไก่กินหมดแล้วบายดีจ้าไว้ลูกไว้ หน้ามุมมุม มื้อนี้หามันบ่ลมแฮงปานใดพออยู่พอเช้าแต่ว่าตอนแลงๆกับตอนเช้าก็สิหนาวหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าก็ยังไคกว่ามื้อนะมื้อชุมข่อยไปนาสอนกุ้งน่ะลมแฮงแฮง สบายดีจ้ามิวกี้ทูจ้าปลาลุงก่อนมิวกี้ มิวกี้เอ้ย นาง
ถูกก็ ถูกก็ก็ดู
<laughs> ทูจ้าปลาลุง เครียด ช่องเบิ่งแล้วนะ ช่องเบิ่งก็จะตัดพื้น เออช่องเบิ่งเลิศ อยากเครียดพี่น้อง เครียดยังวะติเครียดเฮ้ยผึกเข่าให้ไก่ลายแม่พ่อพ่อบ่จักพอ แม่ก็เลยให้ เลยอยากเครียดอ้าวผู้ใดมาดึงเสือนี่ฮะ บ่าวเออเออ บ่าวนี่ก็ผู้เจ้าไปทางใดก็นำก้นไปนอนทางนั้น ผู้ใดมาดึงเสือนี่หึมานี่เนี่ยชินี่ นี่ กำลังได้หนึ่งเดือนกับบ่กี่มื้อหนึ่ง เบิ่งมันจังว่าหัดคอเลย โอ้ยมาหัดคอมันละตีนี่นะ
นี่จะจับจับลูกมัน
เออ ก็จะตัดไม้เออจับลูกมันโอ้ยมันจับบ่ได้ดอกมันโป๊บลองเบิ่งว่าเขาบ่เสือ ลองจับเบิ่งดู ห่าน มันจับบ่ได้แม่ว่าโอ้มาน้อยก็นะ
เรียบตามมาน้อง
เฮ้ยลิ้นมาน้อยสะแพนสิหายนะ ไปบุญกะคือเก่าแหล้วไปบ่ได้
แม่อยากจะไปบุญ
อีหล่าบ่มีผู้พาไปแล้วบุญ บุญธาตุอีหัง เริ่มแต่มื้อนี้ติ บุญธาตุอิงหัง เริ่มแต่มื้อนี้จนฮอดวันที่เท่าไรแหละ หลายมื้ออยู่ แล้วก็วันที่สองธันวากับบุญวันศาสตร์อยู่เซโน มีแต่บุญกับบุญเมื่อกี้ฮู้บ่ได้ดอกพอดีแล้วๆอยากไปบ่มีผู้พาไป มันเป็นหลักตอดกินแตะเฮิงบ่ได้อันนี้เบิ่ง มาน้อยโตเก่าเขาบอกนี่บ่โตใหม่อันนี้ คนละโตกันกับกิน
ใครวันได้
หัวเพิ่นถึกน้ำยังเบายุ่ยๆเนอะ จักแล้วมันใครบ่ได้นี่ตัวนี้ ตัวนี้มือขาวๆพี่น้อง
นี่นี่นี่
ส่วนตัวสีนี่นั่นนี่คนฟูนี่
นี่คืนชู
ตัวนี้จะคนบ่ฟูนี่ หูก็จักว่าสิตั้งบ่จักเพราะว่าพ่อ
ให้อย่าเบิ่งยาที่ใช่
อ้าว หยอกแม่เพิ่นแม่เพิ่นให้คบแข่งแม่เพิ่น มากำลังดื้อ มากัดแข่งกัดขาผู้เจ้าแห่นเกิม เออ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 
เบิ่งคนส่ง
ยังบ่ได้ตั้งชื่อว่าเราบ่ได้เลี้ยงเอง ให้ผู้เจ้าก็จะไปตั้งเองตัวนี้หางดอกดอก ตัวนี้นี่นี่แนวแนวมาธรรมดาลายกว่า
นี่
ตัวนี้คนฟูฟูแนวแม่มัน
แม่
อีตัวนี้ค่อยมากมือมันขาวๆเห็นบ่ตัวนี้ขาวลายตัวนี้ขาวไป <laughs> นิ้วน้อยหนึ่งข้างหลังก็คือกัน นี่ ข้างหลังก็คือกัน
มื้ออื่นนี่ที่สามสิบเนาะ
มื้ออื่นนี้แล้วที่สามสิบค่ะสามสิบฮะก็จะพอดเปิดงาน
เออมันจะมีขบวนพรละลาย
งานบุญพระธาตุอิงหังมันจะมีลายมือพี่น้อง แล้วก็วันที่สองก็บุญเซโนเอง แต่ก็บ่ได้ไปดอกว่าปีกายนี่ก็บ่ได้ไปจักเทื่อบุญเซโนข่อยแฮงบ่เคยไปจักเทื่อธาตุอิงหังก็เคยไปปีเดียวแต่สองปีที่แล้ว ลายเสือมาพี่ดูหน่อยแน่นในนี่นะ
มันคนละอีนั่นละวะเนี่ย
เบิ่ง เบิ่งคือจ่อยเออของสิเมื่อบ้านไผ่เบิ่งคือจ่อยที่จริงมันหนักหนักเดี๋ยวคนมันเรียบเด้ ทำอันมาลายๆอันนี้ยังว่าคนมันฟูนี่ นี่ลายเสือนี่ อันนี้หน้าแบบมาบ้านๆ แต่ตัวใดมันได้แนวแม่มันลายมันจะมีอยู่สามตัวเท่านั้นแหละ
คนคืออีกี้นี่
นี่ เห็นแม่ถ่ายคลิปว่ามันญาติโทรศัพท์แม่อยากถ่าย เลยเอาโทรศัพท์เก่าที่เพิ่นเบิ่งการ์ตูนนั่นแหละเพิ่นลิ้น กล้องมันบ่ได้น่าดอกใส่บ่ค่อยได้อ้าอย่าไปเปิดอันนั้นเด้อโทรศัพท์เพบ่ได้เบิ่งการ์ตูนนะฮะ กล้องมันมัวมันแตกมันอิหยังเบิดเลยพี่น้องมันจงหน้าจออิหยังก็แตกหมดเลยแต่ว่าเอาใส่ให้เพิ่นเบิ่งการ์ตูนอย่างเดียวใส่แนวอื่นบ่ได้แล้วตอนนั้น เพิ่นก็ถ่ายเฮ็ดลิ้นของเพิ่น ซะบ่ได้มาญาติโทรศัพท์แม่ถ่าย ถ่ายไปช่างมั่วหาถ่ายอีหลีได้มั่วกัน เออเบิ่งแล้วนี่ อย่าขึ้นนี่แล้วก็ปั่นรถถีบผู้ไล่ขุบแม่งกระเบื้อ สองโตน งัวต้องแต่งต้องแต่งงัวกระเจ้างัวกระเจ้าไม่ใช่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ กาแฟคอฟฟี่ โอ้ยมันยังบ่สุก อย่าเฮ็ดมันหลิเด้อมันยังบ่สุกเด้อ ไปปั่นรถให้เบิ่งแหน่ไหม อย่าเฮ็ดง่ามันสิหลิหั่น
พี่พี่จักรยานไปลูกปั่น
ค่อยบ่ได้ค่อยย่างมาเบิ่งแถวนี้เพราะว่าใหญ่แล้วบัดนี้
เออพี่พี่พอพออีหล่ะเขามิวกี้จักรยานมิวกี้นะ ไม่ให้กันเอาพี่ลูกไปล่ะ
อ้าว สิปั่นรถไปนำสะเพนนะ เคยไปนำไปนำเลยเลย บักเซเว่นย่าแล่นน้ำเลยที่แพนเดี๋ยวนี้ อะไร จอยช่วงไปหาผู้สาวช่วงนี้ จอย
บ่ไปก็อย่าเนาะสะเนาะ
ไปไปสาวไปไว้เล่น <laughs> โอ้ยเล่นรถเด้อเด้อ รถเข้ามาเด้อเด้อ ไปแต่ละมือไม่ได้อยากไปนะมา ไปแล้วก็ยืนทางหน้ารถไปซะแล้วเนี่ย มันมีอันเหยียบรถอันนี้ เซเว่นเซเว่นเด้อเบอร์เกอร์ผู้ผู้มันแห้งไวกว่าฮอนรถเห็นบ่ผู้ มิกี้บ่ได้ไปลิ่นบุญน้ำหมู่เลย บ่ได้พาลูกไปหรอกเด็กน้อยเอ้าเก่งจังเลยหน้าแตกแก้มแตกลายวันนี้ แข้งก็แตก อากาศหนาวค่ะ โอ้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 ว้าวระวังหัวตีลงหันลูกจับดีๆหัวสิฟาดลงหันนะ เพิ่นเบื่ออะไรพี่น้องเพิ่นเบื่อเมื่อยเบิ่งการ์ตูนแล้วก็มาเลาะลิ้นยอกๆแยกน้อยหนึ่ง เบื่อลิ้นมุ้ยแนวลิ้นแล้วก็ เมื่อยปั่นรถถีบแล้วก็ ปั่นก็ปั่นนั่นแหละแต่นี่มานี่ไปตามกันเปื้อนนะก็โง่มานี่ ระวังโอ้ยอย่าไปยืนว่าสั้นมันสิโอนเอ็นแล้วก็สิตกหงายหลังค่ะมิวมิว บ่ดื้อลูกตกหงายหลัง เพิ่นก็เบื่อคำไปได้ไปหาเพิ่นไปเลาะไปบุญไปเบนก็ซื้อเขา ฮะ เมื่อกี้นั่งโอนช้าอยู่ เออ เออเออเออ เห็นหน้าจังว่าเวลาผู้ใดขึ้นรถไปใช้เพิ่นก็อยากไปนำเพราะเพิ่นเบื่ออยู่เฮือน อืมนี่ เว้าพื้น ถ้าบ่ยากนะมิวกี้ก็คือสิมีถ่ายคลิปนั่นคลิปนี้พี่น้องได้เบิ่งได้หลายอยู่ เออปั่นจักรยานปั่นโลดปั่นจักรลางเมื่อกี้ว่าบ่ชัด อยากไปหาอยู่ไปหาขุด เขียดขุดนั่นขุดนี่คือหมู่เนาะ อันนี้เฮาไปนากลางเฮิงไปเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง บ่มีผู้อยู่นำมิวกี้ เวลาอยากไปนาลีต้องฝากไว้นำสาวแพนได้ชั่วคราวถ้าไปบ่อยๆก็สาวแพนเพิ่นก็ขี้คร้านเบิ่งเนาะ ไล่จังได มันบ่มีผู้อยู่นำเพิ่นคู่มือหั้นนะ ถ้าเกิดบ่ยากนะเมื่อกี้ไปหาหันหานี่เก็บขี้ตอกขี้ตกก็ว่ากันไปก็สิ บ่น่าเบื่ออยู่แต่เฮือนก็คือเว้าหั้นแหละ ต้องอยู่นำมิวกี้ คำว่าไปนาเฮิงไปเทื่อหนึ่งดำชั่วคราวก็สิสาวแพนเบิ่งให้ได้อยู่ ไปบ่อยๆสาวแพนก็ขี้คร้านเบิ่ง โอเคพี่น้องทุกคนจังใดก็ฝากเบิ่ง ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อขอบคุณเบิดสุขุทุกคนไปแล้วคลิปนี้ก็ได้ สบายดีพี่น้อง